ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเข้าท่าเพชรครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เรกตะวานี้ค่ะที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายจุมพจน์วรรณชัดศิริผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเข้าท่าเพชรครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้ารวมกันห้ารือในการขับเคลื่อนการจัดงานแล้วก็ติดตามความพร้อมของแต่ละฝ่ายที่ได้รับมอบหมายให้เป็นไปโดยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ค่ะ
ครับโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมคณะสงฆ์นะครับภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนนะครับรวมจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุเลธรรมชาติเขาท่าเพชรเนี่ยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมก็เพื่อส่งเสริมประชาชนเนี่ยได้รวมกันสักการะนะครับพระธาตุศรีสุราษฎร์ซึ่งเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่บนเขาท่าเพชรนะครับตามแบบศิลปะศรีวิชัยผสมศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้นถือเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าสำหรับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมายาวนานนะครับสำหรับมหาเนพาอุปทาน เลธรรมชาติเขาท่าเพชรประจำปีนี้นะครับกำหนดจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองวันที่สิบหกมีนาคมเวลาเจ็ดนาฬิกา
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกมีนาคมนะครับหกเก้าเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับพิธีบวงสรวงพระธาตุศรีสุราษฎร์เวลาสิบนาฬิกานะครับนะ
อืม
พิธีสมโภชพระอุ้มพระธาตุศรีสุราษฎร์บริเวณศาลหลักเมืองเวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับและกำหนดพิธีเชิญผ้าขึ้นห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมครับ เวลาเริ่มลงทะเบียนเวลาเที่ยงนะครับนะก่อนจะปล่อยขบวนนะครับให้ผ้าพระบฏและก็ผ้าหุ้มพระธาตุเนี่ยในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีจากศาลหลักเมืองเดินจนไปขึ้นเขาท่าเพชรครับ
อืมค่ะมีเวลาอีกสองเดือนนะยี่สิบหกมีนาคมกับยี่สิบเจ็ดมีนานี้ค่ะ
มีนะ ครับ